สวัสดีครับ บ่าวม่อนคนบ้านโคก วันนี้นำเสนอคลิปเยี่ยมน้องควายกันนะครับ ให้พี่น้องได้ชมบรรยากาศสวยๆ แบบนี้นะครับ มาชมคลิปนี้คลิปยาวๆ กันไปเลยทีเดียวนะครับ ใช้เวลาไม่นานนำเสนอวิถีชีวิตบ่าวม่อนคนบ้านโคก ให้พี่น้องได้ดูได้ชมกัน เรามีกิจกรรมดีๆ นะครับ นำเสนอกันในวันนี้ ว่าแล้วไม่รอช้าครับ ผมก็ขับรถมุ่งหน้าไปยังแหล่งควายทันที แหล่งแปลว่าคอกนั่นแหละนะครับ เป้าหมายของเราอยู่ที่นู้นข้างหน้าไกลๆ นะครับ ที่เห็นเป็นห้างๆ อยู่นะครับ อันนี้เป็นรั้วของคุณลุงนะครับ คุณลุงกำลังปลูกรั้วใหม่นะครับ ทำไมใช้คำว่าปลูกรั้ว ปลูกรั้วเพราะว่าเป็นการเอาต้นไม้มาปลูกระหว่างเสาปูนนะครับ ต้นไม้ก็คือต้นหมากเหยานะครับ จะทำให้รั้วมีความหนาแน่นและแข็งแรงยิ่งขึ้น และต้นไม้ชนิดนี้โตเร็ว และสามารถเป็นของเล่นก็ได้นะครับ หมากเหยาชนกัน นี่เลยบรรยากาศสวยงามมากนะครับ เป็นที่ฟาร์มใหม่ของเรานะครับ เมื่อเข้ามาถึงปากทางประตูก็จะมีสองขั้นสองบันได และมีฝ่ายรีเซพชันนะครับ รีเซพชันเนี่ยเขาก็จะวิ่งมาต้อนรับแบบนี้เลยนะครับ เมื่อได้ยินเสียงรถของบ่าวม่อนมาแล้ว มาแล้ว เจ้าหมี เจ้าเลน เจ้าโป่งนะครับ สามตัววิ่งมาเลยทักทายสวัสดีกันเรียบร้อยนี่นะครับ โดดทักทายกันถึงหัวเข่าเลยนะครับ ดีใจเมื่อมีแขกมาเยี่ยมมาเยือนไปนะครับ เปิดประตูเข้าบ้านนะครับ มาเยี่ยมน้องควายกัน เจ้าบุญค้ำนะครับ ตัวผู้สุดหล่ออยู่คนเดียว ขายพี่บุญทวาไปปะแล้วนะครับ บุญทวา พี่ธันวาขายปะแล้วนะครับ วันนี้มีแขกบ้านแขกเมืองมาเยี่ยมมายาม เซ่นเจ้าที่กันก่อน <laughs> เจ้าที่หนึ่งโบกนะครับ โบกแรกแหกหมานนะ มาเยี่ยมมายาม มาเอาบรรยากาศที่ฟาร์มวัวฟาร์มควายของเรา น้องควายก็กำลังกินหญ้ากินฟาง อันนี้เป็นน้องกอไผ่ น้องปีใหม่ เพิ่งเกิดตอนปีใหม่นี่แหละ ก็เลยเป็นน้องปีใหม่ นี่ดูกินหญ้ากินฟางอยู่กับคุณแม่นะครับ ก็ไม่ห่างจากคุณแม่หละ ควายน้อย น้องควายตัวน้อยอยู่นะครับ นี่ก็จะเป็นอีกเพื่อนๆ ทีมงานเขาหลายๆ ตัว และก็มีเจ้านี่เลยนะครับ ก้าวเจริญของเราเองและแม่ของเขา นี่พี่บุญทวีนะครับ อยู่ด้านหลังคุณแม่นะครับ อันนี้นายฮ้อย นายฮ้อยสนองของเรา <laughs> คุณลุงนะครับ ผู้ดูแลน้องๆ นี่อ้วนท้วนสมบูรณ์แม้จะอยู่ในฤดูแล้งนะครับ เพราะคุณลุงให้กินฟางกินอิ่มตลอดเวลานะครับ และก้าวเจริญก็จะอยู่กับคุณแม่แบบนี้นะครับ ไม่เคยห่างเลยนะครับ เพราะอยู่ข้างคุณแม่คือปลอดภัยที่สุดมาแล้วนะครับ ตอนนี้คุณลุงก็จะก่อไฟดังไฟแบบนี้ให้ทุกเย็นนะครับ เพื่อเป็นการไล่แมลง และก็มีทีมงานคอยตรวจตระเวนนี่ <laughs> ปิ้งปลา ปลาปิ้ง คุณลุงต้อนรับด้วยปิ้งปลา วันนี้บอกว่ามีปลาอยู่นะครับ แล้วก็เอามาเสียบไม้ปิ้ง ให้ลูกให้หลานที่มาเที่ยวมาเยี่ยมมายามได้รับประทานกัน ว่าแล้วผมไม่รอช้าครับ นี่เด็ดหัวใส่ปากกรุบ แซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บอีหลี เห็นว่า หลังจากนั้นนะครับ ก็มาเฝ้าปิ้งปลาต่อนะครับ ในหัวค่ำบรรยากาศแบบนี้มันก็จะสุดยอดนะครับ ขิวควันไฟหน่อยๆ นะครับ แล้วก็ปิ้งปลานั่งชมบรรยากาศนะครับ อากาศแจ่มใส สังเกตดูที่ควันลมพัดตลอดเวลา แสดงว่าลมดี โอ้โห นะครับ น้องควายก็มีความสุขกินฟางกันหมดละนะครับ นี่เราก็จะได้รับประทานอาหารเย็นเพื่อเป็นการม่วนซื่นโฮเซลกันไปนะครับ นี่ยังอร็ดอร่อยกับการปิ้งปลาไม้ที่ 2 มาละนะครับ มีหม้อกระทะมาด้วย อันนี้น้องๆ นะครับ เดินทางไกลมานะครับ น้องเอมาจากต่างจังหวัดนะครับ มาเยี่ยมมายามหาคุณลุง นี่คิดถึงกันก็มาเยี่ยมมายามถามข่าวหากันนะครับ กินปิ้งปลา คุณลุงก็ไม่รอช้านะครับ จัดเสียบไม้ที่ 3 ไปทันทีให้ลูกหลานได้กินนะครับ คุณลุงปิ้งปลานี่ โอ้ ปิ้งปลาทาเกลือนี่มันสุดยอดละนะครับ นั่งมองเตาไปนะครับ โอ้โห ควันอ่อยๆ แบบนี้มันบรรยากาศสุดยอดนะครับ กลางค่ำกลางคืนม่วนซื่นมา ดึกแล้วมาห่อหมกกันเลยทีเดียว ห่อหมกแบบนี้เป็นยังไงนะครับ ใช้ใบสักนะครับ <laughs> คุณลุงบอกไม่มีใบหยังละ ใบสักนี่แหละ เอามากินได้เหมือนกัน กินได้อีหลีนะครับ กินได้แฮะแซ่บๆ เนี่ย บกปลาน้อยเฮา บ้านเฮานะครับ โอ้ย คึดฮอดหาผู้อยู่ห่างไกลนะครับ มาเด้อ มาเด้อ มาเยี่ยมมายาม มาซามาซุมนำกันนะครับ ได้บกปลาแบบนี้แล้วหอมๆ นะครับ ใส่ขี้ตูจักหน่อย เอาฮ้อน ห่อใหญ่ฮ้อน <laughs> จะออกจากเตารถก็ฮ้อนนะเนาะ บกปลาซิวน้อย เฮีย แซ่บนะครับ แซ่บ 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 แซ่บหาย แซ่บหาย คืออีตายบ่เป็นคันได้กินแล้ว <laughs> ปิดท้ายนะครับ ด้วยกันบ่ายเนี่ยนะครับ โอ้ ข้าวใส่น้อยก็เนาะนะ ข้าวใส่น้อยบ้านป่าใส่ลายนะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคนก็แล้วกันที่ติดตามรับชมคลิปดีๆ สนุกสนานแบบนี้นะครับ อยากดูอยากชมแบบไหนให้คอมเมนต์มานะครับ จะได้ส่งและทำให้ดูทุกท่านทุกคน ขอบคุณ มีความสุขความเจริญทุกท่าน กลับบ้านเราอย่างปลอดภัยทั้งคนและน้องหมานะครับ เปิดไฟให้น้องควายเรียบร้อย ขอบคุณที่ตามรับชม สวัสดีครับ
เร็ว เร็ว เร็ว